สวัสดีครับกลับมาพบกับผมอีกแล้วนะครับหลังจากที่ห่างหายกันไปนาน <coughs> นะครับผมก็วันนี้ครับใน Beercyclopedia นะครับเจอหน้าผมนะครับแล้วก็ในคลิปแน่นอนก็ต้องมีการรีวิวเบียร์กันแน่นอนนะครับซึ่งเบียร์วันนี้ครับที่เราจะรีวิวกันหลังจากห่างหายไปนานมากนะครับผมจริงๆพยายามจะทำคลิปรีวิวเอ่อให้เพื่อนๆได้ดูกันนะครับแต่ว่าเนื่องจากว่างานผมยุ่งมากแล้วก็ไปต่างจังหวัดบ่อยด้วยนะครับผมยังไงก็พูดคุยกันในแฟนเพจแล้วกันแล้วครับจะได้รู้ว่าเพื่อนๆยังอยู่กับผมนะครับอย่าเพิ่งทิ้งกันไปไหนนะครับตอนนี้กำลังรวบรวมข้อมูลนะครับแล้วก็จะพัฒนาเพจไปในอีกหลายๆอย่างนะครับทั้งรีวิวร้านอาหารทั้งรีวิวเบียร์หรืออะไรก็แล้วแต่นะครับผมแต่ไม่เป็นไรครับวันนี้เรากลับมาคุยเรื่องของเราก่อนวันนี้นะครับก็คือการรีวิวเบียร์นะครับซึ่งเบียร์วันนี้เนี่ยนะครับเป็นเบียร์ที่เอ่อผมเชื่อว่าหลายคนคุ้นตากับยี่ห้อนี้นะครับแต่ว่า สำหรับตัวนี้เนี่ยนะครับผมเชื่อว่าผมน่าจะเป็น ไม่น่าใช่คนไทยคนแรกนะครับแต่ว่าเออน่าจะเป็นเอ่อคนไทยไม่กี่คนนะครับที่มีเบียร์นี้นะครับก็คือตัวนี้ครับ นี่ครับ Beerlao นะครับแต่ว่าเป็น Gold นะครับผมซึ่งอันนี้เนี่ยผมได้มาจากนครเวียงจันทร์นะครับประเทศ Lao เลยนะครับผมก็มีโอกาสได้ไปที่เวียงจันทร์มานะครับแล้วก็เห็นป้ายข้างทางนะครับเขาบอกว่ามีตัวนี้นะเพิ่งออกมานะครับเป็น Beerlao Gold นะครับผมก็ผมเคยรีวิวตัว Beer Lao Lager ไปแล้วนะครับแล้วก็ตอนนี้เนี่ยที่บ้านมี dark lager เก็บอยู่ก็เดี๋ยวคงจะเป็นในโอกาสถัดๆไปนะแต่วันนี้เรามาดูตัว Gold กันก่อนนะครับก็สำหรับ Beer Lao นะครับเป็นเบียร์ที่ได้รับความนิยมอันดับหนึ่งของประเทศ Lao เพราะว่าเขาไม่มีทางเลือกเยอะนะครับจริงๆประเทศ Lao เนี่ยมีเบียร์ ถ้าในดูที่ฟรีมีเบียร์เยอะมากนะครับเยอะกว่าเมืองไทยอีกนะครับแต่ว่าในประเทศเนี่ยจะได้รับความนิยมเฉพาะแค่ Beer Lao นะครับกับอีกยี่ห้อหนึ่งก็คือคาลสเบิร์ก ที่ผมเห็นนะครับที่ไปมานะครับซึ่ง เรามาดูที่ตัวนี้นะครับตัวนี้ก็ข้างหลังนะครับก็เป็นภาษา Lao นี่นะครับเป็นภาษา Lao อ่านอ่านได้นะครับจริงๆคนไทยอ่านได้นะครับแล้วก็ขนาดมาแบบขวดใหญ่ครับพยายามหาขวดเล็กแล้วก็ไม่มีนะครับขนาดมาที่หกร้อยสี่สิบ มิลลิลิตร นะครับแอลกอฮอล์ ห้าเปอร์เซ็นต์ อยู่ตรงนี้นะครับผมแล้วก็เออเขาบอกว่าดีที่สุดเนี่ยให้เสิร์ฟที่อุณหภูมิ สี่ถึงหก องศาเซลเซียสนะครับ ตอนนี้ผมไม่รู้ว่าเท่าไหร่นะเพิ่งออกมาจากตู้เย็นนะครับ เอ่อดีไซน์ก็ เอ่อเขาเรียกว่าอะไรครับสวยงามนะครับเป็นทองหมดเลยทองกับเหลืองนะครับตรงนี้มีฟลอยด์ด้วยตรงนี้นะครับเขียนว่าโกฝาเป็นสีทองครับนี่นะครับผมอ่ะ เอ่อเดี๋ยวเรามาเปิดชิมกันเลยนะครับแก้ววันนี้ใช้กระใบนี้ครับ นี่ครับ เป็น Pilsner ทรงยาวนะครับไม่ได้เอามากินไอติมนะครับเอามากินเบียร์นะครับก็เดี๋ยวใช้ใบนี้ นะครับก็เอ่ออย่างที่เอ่อเคยเล่าให้เพื่อนๆฟังนะครับ Beer Lao เนี่ยนะครับก็เป็นเบียร์ที่สำหรับตัวบริษัทเองเนี่ยนะครับก็ถ้าใครนะครับที่ไปเที่ยว เอ่อประเทศ Lao นะครับโดยผ่านทางจังหวัด หนองคายนะครับก็จะต้องผ่านนะครับโรงงานของเบย Lao นะครับหรือว่า Beer Lao ด้วยนะครับผมแต่ว่าถ้าไปทางเครื่องบินเนี่ยจะไม่ผ่านนะครับ เปิดออกมาแล้วครับนี่ครับ นี่นะครับผมฝาเสือเหลืองนะครับ โอเค ความแตกต่างผมก็ไม่ไม่แน่ใจเหมือนกันว่ามันจะต่างกันมากไหมนะครับแต่ว่าเดี๋ยวลองดูนะครับก็เดี๋ยวลิน อืมนะครับเอ่ออันดับแรกนะครับ สีก่อนนะครับสีเนี่ยใส นะครับใสแล้วก็เหลืองอ่อนนะครับไม่ขุ่นเท่าเอ้ยไม่ใช่โทษทีไม่เข้มเท่าเบียร์บ้านเราด้วยนะครับจะอ่อนกว่านิดนึงนะครับ ฟองเนี่ย ไม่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 เขาเรียกอะไรนะครับไม่ขึ้นรูปเท่าไหร่ ไม่เหมือนในโปสเตอร์ที่เขาที่เขาโฆษณาไว้ในในในเขาในในบิลบอร์ดที่เขาโฆษณาไว้นะแต่เห็นที่มันเหลืองมากๆเนี่ยมันเหลืองเพราะเสื้อผมนะครับจริงๆเนี่ยอะไรเดี๋ยวผมดูหลบอย่างนี้หลบอย่างนี้นิดนึง เห็นไหมครับมันจะใสใสกว่าเบียร์บ้านเรานิดนึงนะครับแต่ถือว่าเป็นเหลืองอ่อนนะครับใส carbonation หรือว่าแก๊สเนี่ย ถือว่าไม่เยอะมากนะครับไม่เยอะมากแก้วเนี่ยผมต้องบอกว่าผมล้างแก้วมาใบนี้สะอาดจริงๆนะครับผม กลิ่นครับ อืมกลิ่นเปรี้ยวนำมาเลยครับกลิ่นเปรี้ยวกลิ่น Yeast นำมาก่อนเลยนะครับแล้วก็ค่อยตามมาด้วย malt hop ไม่ค่อยมี อืมนะครับก็เป็นกลิ่น Lager แต่ว่าจริงๆจริงๆหลายคนเวลาดม Lager แล้วเนี่ยนะครับก็จะบอกว่า Lager มันมีหลายแบบใช่ครับมันมีหลายแบบแต่ว่าผมพยายามจะบอกว่า เอ่อ Lager บางตัวนะครับ Malt มาก่อน Lager บางตัว Yeast มาก่อนแล้วก็ Lager บางตัว hop มาก่อนก็มีนะครับอันนี้ Yeast มาก่อนเลยนะครับ อืม เป็นเบียร์ที่รสชาติดีครับ เป็นเบียร์ที่ เอ่อ ผมใช้คำว่าอะไรดีอะ มันเป็นเบียร์ที่ dry พอสมควรครับคือ ไม่หวานเลยนะครับความหวานมีน้อยมากมีมีหวานท้ายๆแต่ว่าพอกินเข้าไปเนี่ยคุณจะรู้สึกว่าเพื่อนๆจะรู้สึกว่ามันขมนะครับ หอมแต่ไม่หวานมันจะไม่มีหวาน Malt แบบเบียร์บางตัวในบ้านเรานะครับอันนี้จะเป็น ขมมาก่อนเลยนะครับขมหอมแล้วจบนะครับแต่ว่าไม่ได้ขมขนาดแบบพวก เอ่อ pale ale หลายๆตัวหรือว่าไม่ขมขนาดเบียร์ไทยก็ยังไม่ขมเท่านะครับอันนี้จะขม ขมสูสีกับ อืมก็คล้ายๆเบียร์ไทยเหมือนกันนะครับแต่ขมมาต้น นะครับแล้วก็เอ่อ body light นะครับ body ไม่น่าหนักแน่นมาก body light ความซ่าน้อยแล้วก็กลิ่นหอมนะครับสำหรับ Lager ก็คงไม่มีอะไรมากนะครับก็คงจะประมาณนี้แต่ว่ามันมัน อ้ออีกอันนึงที่เราต้องพูดถึง Lager ก็คือความเขาเรียกว่าความ clean ของมันนะครับคือ สดชื่นเบียร์นี้สดชื่นมากครับเป็นเบียร์เป็นเขาเรียกว่าเป็น session เบียร์ที่กินสบายๆได้เลยตัวหนึ่งนะครับถ้าใครชอบเบียร์ที่ขมนำหวานน้อย ซ่าไม่มากดื่มง่ายตัวนี้ดีครับ เอ่อผมผมเชื่อว่าเอ่อเดี๋ยวคงมีคนเอาเข้ามาขายในประเทศเรา นะครับผมเอ่อถ้าจะย้อนกลับไปเปรียบเทียบกับตัว เอ่อ Beerlao Lager สักนิดหนึ่งนะครับตัวนั้นจะจะเขาเรียกว่าอะไรครับ จะ body จะหนักแน่นกว่านี้รสชาติใกล้เคียงกันแต่ว่า body จะหนักแน่นกว่านี้นะครับแล้วก็ตัวนี้จะออกละมุนกว่าแล้วก็ซ่าน้อยกว่านะครับใครที่ชอบกินกิน pale ale หรือกิน bitter นะครับแล้วอยากมาลอง Lager ไม่ค่อยซ่าก็ตัวนี้ก็จะพอได้เหมือนกันนะครับสำหรับตัวนี้ครับ ตัวแรกของวันนี้นะครับวันนี้เป็นวันที่ผมว่างนะครับเดี๋ยวผมจะจัดหลายตัวเลยล่ะวันนี้นะครับก็ตัวแรกของวันนี้ครับ Beerlao Gold ไปก่อนนะครับตัวแรกนะครับผมถือว่าเป็นเบียร์ที่ดีครับดีตัวหนึ่งเลยเป็น Lager ที่ที่มาแบบ Lager จริงๆนะครับผมแล้วเดี๋ยวเป็นยังไงต่อนะครับก็ติดตามกันแล้วครับก็คลิปนี้ไปก่อนนะครับสำหรับ Beerlao Gold นะครับอะไรตามมาก็เดี๋ยวว่ากันครับไปก่อนครับ